เมื่อคืนกับแอดมินก็มาเชียร์กัน นอนกับฝันอยู่ครับผมแต่ว่า ก็เล่าสู่กันฟังซื่อเด้อครับผม จำได้คือว่า หัวหน้าเพิ่น รู้สึกว่าเพิ่นจะสูญให้ลูกน้อง อีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมกับเป็นรุ่นพี่ของเก่ามาเชียร์นะครับผมครับ บ่รู้ว่าเพิ่น ศูนย์เรียงงานนี่ครับผมเพิ่นบ่พอใจครับผมครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ไปตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายโค้งสรุปของ ปู่วัดป่าอุดรเด้อครับผมครับหลังจากที่ ปล่อยคลิปปู่ไปก็เป็นเลขบ่ว่าเลขนิมิตที่ปู่ฝันว่าได้ไปสิบเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับผม แล้วกับปู่ ศรีสุโธ แล้วก็ย่าเพิ่นมาบอกเลขปู่ครับผม แล้วก็ร่วมทั้งตัวเลขที่ปู่ตัดออกมาครับผมที่คลิปก่อนแอดมินก็มาเชียร์ได้ลงไปแล้ว มื้อนี้เด้อครับผมมื้อคืนปู่กะนัดว่าให้แอดมินก็มาเชียร์โทรหาปู่จะสรุปให้ครับผมเลขทั้งหมดทั้งมวลที่ปู่ได้นำเสนอไปกะจะมาสรุปหรือว่าลงตัวที่คลิปนี้เด้อครับผมครับ ก็อยากให้พี่น้อง FC ก็ติดปู่วัดป่าไว้เด้อครับผมเพราะว่า ปู่ก็เคยบอกเลขเขา3ตัวตรงนะพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ปู่จะสรุปให้เป็นตัวใดเดี๋ยว ก็ลองไปรับชมกันเด้อครับผมครับสำหรับแนวทางเด้อครับผมบ่ว่าปู่ เซียนต่างๆเด้อครับผมอยากจะมาเป็นสะพานบุญครับผมอยากจะให้ FC ก็มาเชียร์มีโชคมีชัยครับผมอยากมาเป็นสะพานบุญก็กราบเรียนเชิญเด้อครับผม ที่เบอร์ 0621967518 เด้อครับผม ครับ ก็ลองมาเป็นสะพานบุญนี้เด้อครับผมขอกราบเรียนเชิญเด้อครับผม ครับ เมื่อคืนกับแอดมินก็มาเชียร์กัน นอนกับฝันอยู่ครับผมแต่ว่า ก็เล่าสู่กันฟังซื่อเด้อครับผม จำได้คือว่า หัวหน้าเพิ่น รู้สึกว่าเพิ่นจะสูญให้ลูกน้อง อีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมกับเป็นรุ่นพี่ของเก่ามาเชียร์นะครับผมครับ บ่รู้ว่าเพิ่น ศูนย์เรียงงานนี่ครับผมเพิ่นบ่พอใจครับผมครับก็มีความรู้สึกว่า ศูนย์จิเป็นจังได <laughs> ครับผมครับอายุของที่คนที่ หัวหน้าเพิ่นศูนย์กับเพิ่นอายุน่าจะเข้า50 ปีพอดีนะครับเนาะครับผม อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ครับผมครับเกี่ยวกับความฝันเก่ามาเชียร์เมื่อคืนนี่ครับผมครับก่อนที่จะมาอัดคลิปปูยามมื้อเช้านี่เด้อครับผมเพื่อจะ ได้ลงแนวทางปูให้กับพี่น้อง FC ได้รับชมกันครับผม เอาพี่น้องครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าแอดมินเก่ามาเชียร์เลยกับพี่น้อง FC กับ ขอบพระคุณปู่เด้อครับผมไปฟังเลขสรุปของปู่วัดป่าอุดรกันเลยครับ ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่วัดป่าเด้อครับผม
เออ เจริญพรเจริญพร
ครับ ปู่ครับหลังจากที่ปู่ให้ลูกมา โทรโค้งสุดท้ายแล้วปู่เพราะว่าเลขนิมิตเมื่อคืนนี้ปู่ก็คือว่าจะเป็นโค้งสรุปแล้วเนาะครับเนาะครับผม
เออ
ครับ เป็นยังไงครับปู่เมื่อคืนนี้ครับผม
ก็เป็นแบบที่ว่าคือเพิ่นให้แล้วก็คือแล้วเลยเพิ่นบ่มาย้ำนะคือตัวนี้ล่ะตัว762นี่ล่ะ
762นะปู่เนาะครับ
762แล้วก็เฮาเป็นตัวกันไว้คือ792เป็นมันแปลว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะ
อ๋อครับผม ครับ
แล้วก็จับออกก็62 62 26นั่นล่ะ
ครับ
อืม
6226
อืม
กันอีก92บ่ปู่
แม่นตัวกันเป็นตัว792 ตัวรองไว้เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้หันหัวได้อยู่นะ
ครับ หางเดียวนะปู่เนาะค่ำคืนนี่
แม่นหางเดียวเท่านี้ล่ะมีหางเดียว
ครับ ครับผม ปู่ก็สรุปมาให้แล้วเด้อครับพี่น้องหางเดียวปะนี้ครับ เพราะว่า
ก็คันแม่นก็คือจำปู่บอกไว้ล่ะว่าเบอร์โทรคือปู่ใส่แล้วก็อันนั้นอยากทำบุญก็คือโทรมาได้เบอร์เก่าปู่ล่ะขึ้นเบอร์ให้โลดเด้อ
อ๋อใส่ซิมหรือบ่ปู่
แม่นใส่แล้วคือหาเจ้านั่นก็พี่ผู้อยากทำบุญนำปู่ก็ใส่ซิมให้แล้วนะบอกทางอากาศพร้อมนะ
ครับปู่ ครับ
เพราะว่าปู่ก็มีแนวเห็นแนวสร้างนะ
ครับผม ก็คือว่าเลขที่ปู่ให้มาที่ลงคลิปก่อนหน้านี้ก็ มาสรุปรวมอยู่ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเป็นเลขหางเดียวครับผม
แม่นมีหางเดียวนี่ล่ะ
ครับ762ครับผมกลับนำ แล้วก็กัน792นะครับผมเพื่อเลข6กลับเป็นเลข9เนาะพี่น้องเอาเนาะปู่เนาะครับ
เฮาก็จับออกสองตัวนำมือ62 26นั่นล่ะ
ครับผม ครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็คือ นิ่งเล่นบ่ปู่
ก็เพิ่นให้แล้วก็สิบ่มาย้ำแต่ว่าเป็นนิมิตธรรมดาเนี่ยล่ะฮะแต่นั่นก็คือบอกผู้บอกไว้แล้วว่าคือ FC พิจารณาเอามันมีเขามีหลุดก็
ครับ
คือปู่ก็ได้จังซี่ล่ะได้แต่มาหลายมื้อแล้วปู่คือว่ามื้อสุดท้ายปู่ก็ว่าสิอยากให้เพิ่นมาย้ำเพิ่นก็บ่มาย้ำก็สิแม่นให้แล้วก็ให้เลยล่ะแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอามันมีเขามีหลุดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นตัวเดียวนี่แหละตัวนี่ล่ะ762ตัวเดียวนี่ล่ะ
762ตัวเดียวเด้อครับผมครับผู้สรุปให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ ก็ พอดีลูกก็เลยเจ็บฝ่าวลงให้พี่น้อง FC อะปู่ครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภครับปู่ เอาปู่ลูก
นั่นน่ะพิจารณาเบิ่ง
ครับ ครับ
ก่อนสิลงทุนก็เลยพิจารณาเบิ่งมันมีเขามีหลุดเท่ากับนั่นเบิ่งปู่ก็ได้จังซี่ละ
ครับ ปู่ก็ใส่ซิมขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้อง <laughs> ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มี พี่น้อง FC หรือว่า ญาติโยมโทรหาปู่จนบ่มีเวลาพักผ่อนครับผมครับ แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC อยากจะร่วมทำบุญกับปู่เดี๋ยวเอมินกับมาเชียร์ก็จะลงเบอร์โทรให้เด้อครับผมครับ ครับปู่
แต่ที่ปู่ก็ถอดออกเพราะว่าปู่ก็บ่มีเวลานั่งสมาธิบ่มีภาวนาได้นะเพราะบ่มีรบกวนหลายบัดนี้ปู่นั่นก็ได้แล้วได้ตัวเลขก็ได้ปล่อยให้ได้แล้วก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งแล้วก็อาจจะคันมีโชคมีหมานก็ปู่ก็ว่าให้ขึ้นเบอร์ให้นั่นล่ะอาจจะมีผู้อยากทำบุญนำปู่ก็มีทางเฮ็ดทางสร้างที่วัดนี่ล่ะ
ครับผม เอาปู่ลูกกะจีฝ้าวนำแนวทางไปลงให้พี่น้อง FC เด้อปู่
เอาเจริญพรเจริญพรให้มีโชคมีหมานนำปู่สุขุสุคนเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับจะรบกวนปู่ส่ำนี้ ครับผมครับปู่
เอาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมปู่กะ ได้เมตตาให้มาแล้วเด้อครับผม เมื่อคืนนี้กับปู่กะ มาสรุปให้ กับทางพี่น้อง FC เก่ามาเชียร์เด้อครับผม เป็นเลขหางเดียวนะพี่น้องเนาะ762ครับผม762เด้อครับผมครับ ตัวกันก็คือกัน6เป็นเก่าก็คือ792เด้อครับผมครับ ส่วนที่เลข2ตัวที่ปู่ให้มากก็คือ62ครับผมถ้าตัดเลนเนาะพี่น้องเนาะครับ แล้วก็กันตัวหนึ่งก็คือ92เด้อครับผมครับ92กับหลายสำนักนะพี่น้องเนาะที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ ตามมาเด้อครับผมที่สรุปให้พี่น้อง FC ได้ รับชมกันครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมตามมาให้พี่น้อง FC แล้วครับผม เพราะว่าเลขปูงวดนั้นปูกับ ให้เร่งด่วนนั่นสิล่ะพี่น้องเนาะครับผม642เต็มๆเลยครับผมครับ นี่ก็จะเป็นเลขหางเดียว762เด้อครับผมครับฝากพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับผมมื้อนี้ก็ขอให้ พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ ถูกหวยลงเงินไปนำเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ หาแนวทางที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ ลงไป เป็นเลขสรุปก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเพราะว่าการนำมาสรุปให้แล้วก็คัด เลขที่ว่า มีเซียนเพิ่นจับให้หลายๆนะพี่น้องเนาะเรียงลำดับมาแล้วแต่พี่น้องจะมักได้อครับผม แต่ว่าที่คัดมาได้ก็มี ตามที่ในสรุปเลขนะครับผมที่คลิปลงไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ โชคได้ลาภครับผมก็ ลองไปพิจารณากับเลขที่แอดมินก็มาเชียร์นำเสนอไปครับผม แล้วก็เลขปู่นะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายหรือว่าโค้งสรุปของปู่วัดป่านี่เด้อพี่น้องครับผม 762ครับผมครับฝากไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเลยเงินไปนำกันเด้อครับผมครับมีโชคมีชัยครับผมค่ำคืนนี้ ตอนเย็นนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ